ไหวบ่ครับ
เมื่อยเดะ ลอยแล้วข้อยลอยแล้ว
และนี่ก็คือยายหลี ประธานชมรมกบเด้ง เพิ่นอยากให้ชมรมเป็นที่รู้จักที่สุดในนครพนม แล้วโอกาสนั้นก็มาฮอด
เกิดเหตุน้ำท่วมในบริเวณหน้าตลาดสดนครพนม มีบ้านเรือนเสียหายกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน ปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกสองวัน
ชาวนครพนมติดตามของบริจาคหนึ่งแสนบาท
เบิ่งหั่น
แสนบาทจากนักปั่นนครพนม
เขาต้องหาเงินให้ได้หลายกว่าชมรมอื่น บาทนี่ล่ะชมรมกบเด้งดึง จะต้องเป็นที่รู้จักทั่วนครพนม
โอกาสมาถึงแล้วได้ทั้งชื่อเสียงและบุญ
แม่นลีเฮ็ดได้ลีเฮ็ดได้ลีเฮ็ดได้
อ่ะทุกคน สามสี่ กบเด้งใจบุญพร้อมเปิดรับบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมแฮชแท็กชมรมยืนหนึ่งแฮชแท็กมาเอาบุญนำกันเด้อแฮชแท็กสาธุเก้าเก้า
ลีทำได้
ลีเฮ็ดได้ลีเฮ็ดได้ลีเฮ็ดได้
ถ้าก่อนข้อยว่าเราหาเงินได้หลายกว่านี้ เรามีวิธีอื่นดีกว่านี้บ่
ขอให้งวดนี้ลูกถูกหวยด้วยเถิด สาธุ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แม่หาเงินได้แค่นี้เองอะ ถ้าเอาไปบริจาค คนในชมรมเขาอายเขาแย่ แม่นี่เป็นประธานที่แย่มากเลยเนาะ
โหแม่ ถ้าเรามีเงินก่อนอะชาตินี้คงไม่ได้ทำอะไรแล้ว แม่ลองมองออกไปข้างนอก วิวสวยๆที่แม่เห็นก็เพราะแสงจากพระอาทิตย์ แต่แม่รู้อะไรปะ บางทีแดดร้อนจัดเนี่ยก็ทำให้คนเป็นลมได้เหมือนกันนะ สุดท้ายมันจะดีหรือว่าไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับที่คนจะมองนะแม่ ความดีก็เหมือนกันนั่นแหละ มันไม่ได้มีแค่การบริจาคอย่างเดียว ตอนแม่บอกหนูว่าแม่อยากเปิดชมรมเต้น แม่ก็แค่เปิดเพราะว่าอยากให้คนที่มาเต้นกับแม่มีความสุข ไม่เห็นต้องรอให้มีเงินก่อนค่อยเปิดเลย แม่ไม่ต้องรออะไรแล้ว แม่ทำได้
ทุกคน ฟังทางนี้
ออกไป มาหาสแตกหยังหาเงินบ่ได้กันยังสิมาอีกเนาะ
ฉันขอโทษ ที่หาเงินได้ไม่มากพอ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากขนาดนั้นนี่
เพนเธอคอยช่วยเหลือคนที่เต้นไม่ไหวตลอด ส่วนรอยยิ้มของพรก็ทำให้ทุกคนมีกำลังใจเต้นขึ้นมา ที่พวกเธอทำทั้งหมดเนี้ยไม่เห็นต้องรอเงิน รอโอกาส หรือรอให้ใครมาเห็นก่อนเลย
ถ้าชมรมของเราจะเป็นที่หนึ่ง เราก็แค่ทำมันให้ดีที่สุด ใครจะมองยังไงก็ช่างมัน ไม่ต้องรอละ มีใครจะไปช่วยเหลือชาวบ้านกับฉันบ้าง
ความดี ข้อยก็บ่รู้ว่ามันคืออิหยัง รู้แค่ว่าเห็นแล้วมีแรงมีแรงได บ่ต้องท่าผู้ใด บ่ต้องท่ามีเงิน บ่ต้องท่ามีโอกาส เราก็เฮ็ดของเราไปโลด ไผสิเห็นบ่เห็นก็ช่างเขาดอก